สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับช่อง Ninnin_Penin นะคะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดเราเองจ้า ก็มากินกันที่ ซูชิฮานะนะคะ ตอนนี้อาหารก็เริ่มมาแล้ว <laughs> น่ารัก แต่ก็เดี๋ยวไปกินกันจ้า มามิชุดคู่ นี่
แต่ชุด
<laughs> น่ารักชุดๆวันนี้วันอะไรคะ
วันแม่
<laughs> ทำไมอ่ะ
วันแม่คลอดลูก ออกมาเป็นหมา
<laughs> พุงหายใหญ่แล้ว
Happy birthday
<laughs> ไปซื้อเค้กกันจ้า ได้เค้กมาแล้วจ้า พิว ว้าวน่ารัก ซื้อมาเล็กๆเพราะว่าถ่ายแค่ถ่ายพอเอาเข้าไปในนี่น่าจะไม่กินเพราะว่าลดน้ำหนักอยู่นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน สวยอะ <laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
เค้กมาแล้วจ้า เป่าแล้วเรียบร้อย จริงๆมีสองอันแต่ว่าน้องกินไปแล้ว ว้าย นี่ ใกล้จะหมดวันเกิดแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ เสียงดังมาก ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปน่ารักน่ารักไปเรียบร้อยแล้ว ก็กำลังจะกลับยิมกันจ้าทุกคน นั่นแหละก็ปิดคลิปไว้เท่านี้เป็น vlog ที่สั้นมาก vlog วันเกิดนะคะ ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ